วิธีการสมัครและใช้งานระบบ Shoplus ผ่านคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ Shoplus อย่าลืมกดสร้างบุ๊กมาร์กไว้นะคะ คลิกเข้าสู่ระบบด้วย Facebook กดเปลี่ยนภาษาด้านล่าง หลังจากนั้นกดสร้างร้านค้า ตั้งชื่อร้านค้าและเลือกที่ตั้งเป็นประเทศไทย และกดปุ่มต่อไป ขั้นตอนที่ 2 ไปที่จัดการช่องทางการขาย คลิกเชื่อมต่อ ในการเชื่อมต่อเพจครั้งแรก ระบบจะขอให้คุณให้สิทธิ์แก่ Shoplus ให้คุณกดยอมรับและกดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นกดเลือกเพจที่คุณต้องการเชื่อมต่อกับ Shoplus ได้เลย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณให้สิทธิ์แก่ Shoplus ครบทุกข้อ เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คลิกเรียบร้อยและกดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อการเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้ว ระบบจะพาคุณกลับมาที่ระบบ Shoplus คุณสามารถกดเชื่อมต่อเพจของคุณได้ทันที หลังจากนั้นไปที่เมนูการตั้งค่า ข้อมูลร้านค้า กดแก้ไข เพื่อใส่ข้อมูลร้านค้า ใส่ข้อมูลทุกอย่างให้ถูกต้อง ตรงส่วนนี้สามารถใส่รูปภาพได้นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึก ข้อมูลส่วนนี้จะแสดงอยู่ที่ใบปะหน้าพัสดุค่ะ จากนั้นไปที่การตั้งค่าการจัดส่งการชำระเงิน กดแก้ไข แล้วไปที่รูปแบบการจัดส่ง ค่าส่งจะแบ่งออกเป็น ส่งฟรี ค่าส่งราคาเดียว ค่าส่งบวกเพิ่มชิ้นถัดไป และส่งฟรีเมื่อสั่งขั้นต่ำค่ะ รูปแบบการชำระเงินมี 3 รูปแบบ ได้แก่ 1. Facebook Pay 2. โอนเงินผ่านธนาคาร สามารถเพิ่มได้สูงสุด 3 บัญชีนะคะ 3. เก็บเงินปลายทาง ส่วนนี้ลูกค้าจะต้องเลือกการจัดส่งเป็นผู้ขายจัดส่งในระบบ Shoplus นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ